ผมกลับมาอยู่ผมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bonus Bear ครับ หน้าตาเป็นรูปหมีนะว่าลุยเลยครับ ไม่เสียเวลาครับ go ครับ go นะครับผมหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค ดูสิมีอะไรบ้าง อ๋อ free game จะเป็นรูปไอ้นี่นะฮะ โอเค มีการกินไม่มีอะไรละ ลุยเลยดีกว่าครับ go ออกไหม เฮ้ย มีสเกลด้วยครับ สกังสกัง มาครับ กินหกร้อยก่อนเลย หกร้อยยี่สิบ ลุยครับ อืม เฮ้ย อือหือ แต่ออกตัวเดียวล่ะ โถยขวด ไอ้กล้วย อ่าครับ รังผึ้งออกครับ ผมสองร้อยห้าสิบ ลุยครับ นี่เบ็ดต่ำแล้วเหรอ โอเค เบ็ดต่ำแล้ว ลุยครับ อือหือ สามร้อยห้าสิบ เฟียวฟ้าว โอ้โห สองร้อยห้าสิบครับ โอ้โห กินเยอะดีว่ะ กินเรื่อยๆฮะ โอ้ย ลุยต่อเลยดีกว่าครับ โอ้โห ไอ้โหย อ้าวโหย ไอ้เหครับ หนึ่งร้อย โถเอ้ย หนู สี่ร้อยมาเด้ เออ ร้อยยี่ ร้อยยี่ ไอ้ยะ free spin โบนัสออก มาว่ะ นั้น auto bonus หมุนเองนะครับ ลุยครับ สิบสามทีฮะ ดูที่เราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะ โอเค สองพันสี่ free game ออกเฉย เนี่ย ความโชคดีอะ ความโชคดีของผม สามร้อยครับ หน้าตา free game เป็นแบบเมื่อกี้นะฮะ จะเป็นรูปไอตัวเมื่อกี้นะ ชี้หน้า <laughs> ดูมันโยก ดูมันโยก ดูมันเมามันมาก อืม ลุยต่อ ลุยต่อ สี่ สาม ส องฮะ หนึ่งครับ โอ้โห โอเคครับ จบการ free spin ดูสิ total rate เท่าไหร่ โอ้โห เฟี้ยวอยู่นะฮะ เมื่อกี้ได้ free spin มา เอาว่าเราเห็นหน้าตา free spin กันแล้วเนาะ คุณเห็นแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวแล้วก่อนเลยดีกว่าครับ ไปหมุนต่อก่อน โอ้โห บวกยับบวกยับเลยบ๊ายบายครับทุกคน